จุฬานะครับ
โอ้ตัวเท่าอ๊อกซ่าเลย
แต่ว่าที่จริงมีสี่ดวงครับ
อือฮึ
อีกดวงหนึ่ง หัวล้านนะนะหัวล้านคนนะนะ หัวล้านประกอบนะ สวัสดีครับวันนี้ก็ช่อง oxza มาที่นายครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่มาที่บ้านแคมป์นะครับ ผมบ้านแคมป์ก็คือคนที่ไปหาเรานั่นแหละครับผมที่ออกคลิปด้วยนะครับผมเป็นพี่ของผมนั่นเองครับแต่ตัวเล็กกว่า
อือฮึ จังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหมคะอันนี้อยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ่าครับ
อันนี้นะครับคือ ว่าวจุฬานะครับผม้
โอ ตัวเท่าอ๊อกซ่าเลย
แต่ว่าที่จริงมีสี่ดวงครับ
อือฮึ
อีกดวงหนึ่ง ให้ครับให้ผมครับเป็นว่าวลูกครับว่าวลูกกดอะไรประมาณนี้เป็นสีฟ้าหลังอีกหลังหนึ่งแต่ว่า
อ๋อ อ่าฮะ อือฮึ
อันนี้ก็เป็นว่าวจุฬานะครับผม
อือฮึ
อันนี้เป็น สายสีนะครับ
ใหญ่มากอ๊อกซ่า
อันนี้ก็เป็นแต่งธนูนะครับผม เอ่อแต่งแบบว่าเป็นเสียงเพลงแบบ
มันจะเป็นเสียงยังไงถ้าขึ้นฟ้าแล้วครับ
เกี่ยวอะไรประมาณนี้ เกี่ยวอะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่
ตื้อดื้อดื้อถึง
แต่ว่ามันจะแล้วแต่คนที่แต่งครับ
อือฮึ
อาจใครอาจจะแต่งเป็น ตรงยังแบดอะไรมา
<laughs>
แต่งไปก็แล้วแต่คนที่ เป็นเจ้าของว่าว
มันเป็นยังไงอะครับองค์ประกอบทำนานไหมพ่อยุทธบอกทำงานนั้น
ทำประมาณสามวันครับ
โอ้สามวันเหรอ
ถ้าเป็นถ้าเป็นว่าวควายอะครับว่าวว่าวเขาควายอะครับเป็นแต่งว่าวเป็นหัวควายขึ้น
อือฮึ อือฮึ
คืออันนั้นมันจะใช้สามวันครับ แต่อันนี้น่าจะใช้ประมาณสิบสองวัน
อือฮึ
ก็คืออันนั้นมันจะใช้สามวันครับ แต่อันนี้น่าจะใช้ประมาณสิบสองวัน
อือฮึ
ก็คือในการทำไม้ไผ่
อืม
เหลาอย่างนี้ให้มันได้รูปทรงนี้
ครับ
ขึ้นรูปแล้วก็เอาผ้ามาใส่
ครับอือฮึ
นั่นเลยครับ
อันนี้อะไรอะครับเนี่ยเนี่ยแคมแคมคือเจ้าของมา พี่แคม อ่ะอันนี้ต้องใช้ไฟลนใช่ไหมครับแคม มามา นี่บ้านแคมเป็นเพื่อนอ๊อกซ่านะครับสวัสดีครับ
เอาครับมาอธิบายหน่อยครับผม มาอธิบายหน่อยครับว่า
ครับ
โอเค
มาอธิบายครับว่าส่วนประกอบมันมันเป็นยังไงครับผม
เข้าไปครับอ่า
เอ่อมันจะมีปีก
อ่าฮะ
แล้วก็ขามัน
ครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วจะเอ่อทำเสร็จกี่วันกว่าจะได้เป็นอย่างนี้
เอ่อ ถ้ารีบทำก็จะประมาณสามสามถึงสองวัน
อืมสามถึงสองวันนะครับ
แล้วผ้านี่เอาซื้อมาแบบไหนซื้อมาอย่างไง
เราจะซื้อเป็นแบบว่าร้านแบบว่าเขาขายเป็นพวกอันพวกผ้าอะไรก็ได้ หรือว่าจะเราเราจะสั่งใน Lazada ก็ได้
อ๋อเป็นเป็นผ้าผ้าเย็บไหมครับ
เอามองกล้องนะครับ อธิบายมองกล้องด้วยนะครับ
เอ้ยหล่อมากเลยพี่แคมเออขอฝากด้วยนะครับ
แล้วการการทำไม้ไผ่ การทำไม้ไผ่เนี่ยขึ้นรูปกี่วัน
ขึ้นรูปก็
ใช่ไหม
ขึ้นรูปเราหนึ่งวัน
อืม
แล้วไม้ไผ่เราหามาได้จากที่ไหน
ก็หาได้ตามแบบว่า เอาง่ายๆเราไปแบบว่าเราเจอช่างทางแล้วก็ขอเขาอันนี้มา
อ๋อฟรีทั้งนั้นเอออย่างเงี้ยเป็นกิจกรรม
ทำเป็นอาชีพได้นะ
อันนี้มันจะงออันนี้เราเอาอะไรไฟเหรอครับหลน
เอาไฟลนแล้วก็เราก็ดัดเอาเอง
เอาเอาไฟอะไรครับหลน
เอาไฟเตาแก๊สเนี่ยครับ
อ๋อแล้วก็มันจะโค้งอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับแล้วมันแล้วเราก็งออย่างนี้มันแต่ตอนแรกเราเราไม่ได้มัดเรามันจะตรงขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราเอาเชือกมามาตรงนี้แล้วก็ดึงมันก็จะงอออกมา
อืม อ๋อ แล้วอันนี้ก็ทำยังไงมันถึงมนอุ้มหุ้มได้เนี่ย
อันนี้ใช้ ใช้อันหินหินหินเจีย
อ๋อ
นตัดอัน แต่งออก
อ๋อเห็นเจีย โอเควันนี้เราพี่แคแคมจะพาไปไหนอีก
เดี๋ยวจะพาไปวิ่งว่าวครับผมแต่ว่ารอ อี พี ต่อไปนะครับผมว่าแคมป์กับผมเนี่ยจะพาไปวิ่งว่าวที่ไหน
อ่า
ตอนนี้นะครับผมก็ได้นำเบ้า ลูก เอ่อขึ้นรถของลุงหลู่แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ผมต้องขอขอบคุณ พ่อยงยุทธด้วยนะครับผมที่ ให้ว่าวผมไปเล่นที่บ้านนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนที่ร้อยเอ็ดนะครับ อุดหนุนสันไทยของพ่อยงยุทธด้วยนะครับผม มาอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับที่ร้อยเอ็ดครับ รับทำเบ้าด้วยนะครับราคาไม่แพงครับ สามถึงสี่พันเลยนะครับ ขนาดความสูงของว่าวนะครับความสูง สองจุดยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ผมขอขอบคุณพ่อยงยุทธอีกครั้งด้วยนะครับผมผมดีใจแห้งหลายๆเด้อครับผมที่ได้เบ้านี่เด้อครับผมไปแลนดักม้วนลิงกิ่งมิงกิ่งอยู่บ้านเด้อครับ จะลืมมาอุดหนุนสันไทยของพ่อยงยุทธนะเด้อครับผมอยู่ร้อยเอ็ดครับผม
อำเภออะไร
ย้ำอีกครั้งนะครับอำเภอโพไซจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหลังกล้องนี่ด่ากันยับเลยนะครับ
ต่อไปนะครับผมว่าแคมป์กับผมเนี่ยจะพาไปวิ่งว่าวที่ไหนสำหรับ
อ่า
อี พี นี้ลาไปก่อนครับ
แต่ว่าเราจะไปอะไรไปตกปลาที่บึงจระเข้อีกคลิปต่อไปใช่ไหมครับเดี๋ยววันหลังจะพามาทำว่าวกับกับแคมอีกใช่ไหมครับคนนี้เป็นเพื่อนอ๊อกซ่านะเราจะอยู่ใน YouTube ช่องนี้นะขอฝากนะครับโอเคบ๊ายบาย
โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยครับบ๊ายบายครับ